สำหรับคลิปนี้ลินก็สิมาเว้าถึงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องเจนนี่แล้วเลี้ยงลูกดีดีเนาะ เลี้ยงลูกสอนลูกดีอีหลี เป็นเด็กน้อยน้องยูจินเนี่ยจะเป็นเด็กน้อยที่มีมารยาท แบบ เป็นเด็กน้อยแต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ การเว้าการจานี่แบบอุ้ย ยอมรับว่าเจนนี่ เลาสอนลูกได้ดีอีหลี ถึงเลาสิมีข่าวดราม่าเยอะแยะเนาะแต่ก่อนเลาก็ปรับปรุงตัวเองมาโดยตลอด จนซุมื้อนี้เลาว่าเลาบ่แรงแล้วเลาปรับปรุงตัวเลานี่เพื่อลูกอีหลี เลาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกลิก็เบิ่งเลามาตลอดเด้ ผู้ใดเฮ็ดดีเฮาก็สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเฮ็ดดีคิดดีทำดีเฮาก็ยกย่องขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้สังคมได้เอาเป็นตัวอย่างดีๆ ได้เห็นตัวอย่างดีๆ อันใดที่เฮาว่าดีเฮาเห็นว่าดีเฮาก็เอามาหยิบยกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้สังคมให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งเอาเป็นตัวอย่างบ่ว่า แต่ก่อนเพิ่นสิมีข่าวดราม่าอิหยังมากมาย เพิ่นก็แรงเนาะวัยรุ่นเนาะก็แรงข่าวโด่งดังอีหลี แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็ปรับปรุงตัวเอง เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นปรับปรุง ตัวเพื่อลูก ตั้งแต่บ่มีลูกก็แรงคักอีหลีเดะซุมื้อนี้โอ้ยเพิ่นสอนลูกดี ดีแรง ดีจน หน้ามือเป็นหลังมือไปเลยจั่งซี้นะ ทุกคนต้องยกย่องให้น้องยูจินเลยตอนนี้ ทั้งเก่งทั้งฉลาดได้คุณแม่เต็มๆเลย เพิ่นไปเรียนในเต้นมื้อนี้ อดบ่ได้ที่จะหยิบยกมา เอาเอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องแล้วก็จบด้วยคลิปน้องเจนน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับลูกสาวน้องยูจินเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันจ้า
นี่เป็นคลาสที่แบบไปเรียนรวมกับพี่เจ็ดขวบ เพราะว่าเจนนี่อยากให้ยูจินน่ะได้เจอสังคมได้เจอเพื่อน ซึ่งท่าเต้นต่างๆเนี่ยอาจจะมีความยากนิดนึง เพราะว่าพี่ๆนะเขาเรียนกันมาหลายวันแล้ว แล้วก็เป็นท่าเต้นของพี่ๆเขาที่แบบอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบแหละ แต่ทุกคนดูยูจินสิดูความพยายามของนางนี่นี่ มียกขานู่น ดูสู้ทุกท่าแบบว่าตั้งใจทุกท่าแล้วคือพี่เสื้อดำกางเกงชมพูด้านหลังก็คือเก่งมาก อันนี้คือแบบชื่นชมเลย ยูจินก็คือมาทีหลังแล้วก็แบบพยายามอาจจะแบบขาสั้นนิดนึงต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย จนถึงตอนนี้เจนนี่ยังไม่รู้เลยว่ายูจินเรียนเต้นเพลงอะไร เพราะว่า คือตอนเช้าอ่ะตื่นมาใช่ไหมยูจินก็บอกว่ามามียูจินอยากเรียนเต้นเจนนี่ก็หาคลาสเรียนเลยสรุปก็คือได้ไปเรียนที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ นี่ก็เป็นคลาสนี้เลย และทีเนี้ยพอเรียนเสร็จอ่ะคุณครูก็ออกมาชมนะบอกยูจินเก่งมากเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่า
ทำได้หมดเลยทุกท่า
เจนนี่คิดว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยจะต้องเรียนเดี่ยวก็คือเรียนแบบ private กับคุณครู แล้วก็เลือกเพลงที่ยูจินชอบ ซึ่งยูจินก็เลือกเป็นเพลง Soda Pop ซึ่งเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าก็คือพรุ่งนี้แหละยูจินก็จะได้เรียน Soda Pop คุณครูบอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะคิดท่าที่เหมาะกับเด็กอายุสามขวบให้ คือเจนนี่แบบดีใจนะที่ยูจินชอบแล้วก็ทำมันได้แบบไม่เบื่อแล้วก็จนมันสำเร็จหนึ่งชั่วโมงเขาไม่ท้อไม่ถอยแล้วก็เรียนเต็มๆนะคะ หันมามองเจนนี่เป็นครั้งคราว แล้วก็มีการบอกเจนนี่ว่า มามีไม่ต้องห่วงนะยูเรียนได้ยูอยู่ได้มามีไปช้อปปิ้งเลยอะไรเงี้ยแต่เจนนี่ก็คือไม่ไปไหน นั่งดูจนลูกเรียนจนจบชั่วโมงอ่ะทุกคนดูสิ นางไม่เหนื่อยแล้วนางไม่ท้อท่าไหนก็สู้สไลด์ซ้ายขวายกขาหน้าหลังก็คือสู้หมด โอ้ยเอ็นดูมาก